เวียนหัวบ้านหมุนไม่มีทางหายถ้าไม่รู้เรื่องนี้ วันนี้คุณเป็นหาเรื่องการเวียนหัวใช่ไหม แล้วคุณกินยาไดเมนกินยาดอมเพลิโบนคุณรักษามาเยอะมากน้ำตาลก็ดีไขมันก็โอเค ความดันก็ปกติดิฉันหาสาเหตุจึงไม่เจอ สุดท้ายมันก็มีน้ำในหูไม่เท่ากันก็ไปหาหมอหูคอจมูกก็บอกปกติดี ไป ซี ที ไปเอ็มไอสมองทุกอย่างปกติดี แล้วก็งงแล้วก็กินยาแล้วก็ไม่หาย ผมบอกเลยครับว่าการกินยาเป็นการรักษาที่ปลายเหตุมากถ้าเป็นคุณไม่รู้ว่าอาการเวียนหัวคุณเกิดจากอะไร คีนะไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนี่ฮะมีโรคตรงที่หมอซันเจอฮะคนไข้มีเรื่องกระดูกคอเสื่อมครับปวดคอบ่าไหล่ฮะปวดแถวๆนี้ฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ตรงนี้จะมีเลือดเลือดที่วิ่งอยู่สองเส้นฮะ มีสองเส้นสองเส้นนี้ไปที่หลังไปเลี้ยงคอไปเลี้ยงสมองส่วน cerebellum ที่เกี่ยวเรื่องการทรงตัว พอเลือดไปเลี้ยงน้อยลงสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คุณก็จะมีการเวียนหัวคุณจะมีการเสียการทรงตัวได้ นึกภาพแบบทุกคน เพราะฉะนั้นกลับไปรักษาให้มันถูกจุดรักษาให้มันถูกโรคแล้วคุณจะได้อาการดีขึ้น เคลียร์?